ถ้าบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ยกของกินมาทั้งจักรวาลก็คงไม่เกินจริง แล้วแต่ละจานเสิร์ฟมายังกับ fine dining กรรมการบอกเลยว่าอึ้งเลยต้องพึ่งน้ำลำไย ฮะ ร้านอยู่บางแสน โคราชก็มีเหรอ กุ้งเผาไม่รู้ว่าตัวเท่าไหนแต่รู้ว่าใบบัวปิดไม่มิด พวกซาซิมิก็ต้องบอกเลยว่าของเขาสดจริง วากิว top อูนิคำนี้อย่างฉ่ำเมจิ pepper อันนี้มัน fine dining ชัดๆ หอยนางรมนี่ก็สดมาก จะไม่สดได้ยังไงอะติดทะเลขนาดนี้ Help me ถ้าจะเสิร์ฟมาเวอร์ขนาดนี้มันเกินคำว่าบุฟเฟ่แล้วนะ บุฟเฟ่เขาเป็นแบบนานาชาตินะครับ เราจะไม่สั่งชาติไทยแลนด์ได้อย่างไร แล้วเมนูปลาหิมะที่นี่เยอะมาก ใครพาอากงอาม่ามานี่นะ เขาต้องภูมิใจในตัวหลานแน่ๆ หอยที่ขายเก่งที่สุดในโลกอย่างหอยเซลล์นี่ก็มีเยอะเลยนะฮะ อย่างแอมมี่เนี่ยชอบเมนูนี้มากเลยครับ หอมกลิ่นทัฟเฟิลสุดๆ ขนมจีบหอยปีกนกเมนูนี้กินจนมีปีกแล้วเนี่ย วิวไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมร้านเขาถึงคนเยอะขนาดนี้ คือที่เขาเสิร์ฟมาแต่ละจานนี่มันเกินคำว่าบุฟเฟ่ต์แล้วอะโฮตาเตะดองซอสยูสุคำนี้สดชื่นมาก คำนี้งงอยู่ว่าของหวานหรือของคาวแต่สรุปแล้วอร่อยครับ จะให้ดูความสดแบบ 4K ขนาดเอาไป grill แล้วยังดิ้นอยู่เลยอะซี่โครง